เทคนิคลับผสมสีดำยังไงให้เข้มสวย มีหลายคนมากๆค่ะ ที่ยังพลาดเทคนิคการผสมสีดำไป ผสมสีดำเมื่อไหร่ก็เป็นสีเทาทุกที เดี๋ยวไปดูเทคนิคกันเลยค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ คือการใช้สีนั่นเอง สีที่ครูต้องใช้นะคะ จะต้องเป็นสีเจลค่ะ และไม่ใช่สีเจลดำธรรมดานะคะ จะต้องเป็นสีแบบ super black ค่ะ ซึ่งจะมีคุณสมบัติดำเป็นพิเศษ เวลาที่ใช้สีเจลนะคะ จะทำให้สีของบัตเตอร์ครีมมีความเข้มไว แล้วก็ใช้ในปริมาณที่น้อยกว่าเมื่อเทียบกับสีน้ำ และบัตเตอร์ครีมของเราก็จะไม่มีเหลวเลยค่ะ จะต่างจากการใช้สีน้ำนะคะ จะใช้ในปริมาณที่เยอะมากๆค่ะ กว่าที่บัตเตอร์ครีมจะเป็นสีดำแล้วก็จะทำให้บัตเตอร์ครีมเหลวได้นั่นเองค่ะ หลังจากที่ผสมสีแล้วครูต้องจะไม่ผสมสีให้ดำสนิทเลยทันทีนะคะ จะใช้เทคนิคก็คือผสมสีให้เป็นสีเทาเข้มก่อน แล้วก็พักสีไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ สีจะมีลักษณะที่เข้มขึ้นมาอีกนะคะ ถ้ายังไม่เข้มก็ค่อยเติมอีกได้เลยค่ะ พูดง่ายๆก็คือผสมให้อ่อนกว่าสีจริง หนึ่ง เฉดสีนั่นเองค่ะ แล้วเทคนิคนะคะที่จะทำให้สีดำสนิทอีกวิธีหนึ่งก็คือการบ่มสีข้ามคืนค่ะ ยิ่งทิ้งเวลาไว้นานสีจะยิ่งดำขึ้นมากๆ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ทำให้ประหยัดสีได้ดีมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนำเทคนิคดีๆนี้ไปใช้กันดูนะคะ
Wow.
รับรองค่ะ จะได้สีของบัตเตอร์ครีมสวยถูกใจแน่นอนค่ะ